สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง การเกษตรบ้านๆวันนี้จะพามาดูทุเรียนเล็กนะครับ ต้นอายุสองปี ห้าเดือน ต้นนี้ก็เป็นต้นแรกนะครับที่ผมเข้าใจวิธีการรดน้ำของทุเรียน ก็ซื้อต้นพันธุ์มาเยอะครับปลูกมาแล้วก็ตายตายแล้วก็ซื้อปลูกใหม่ ก็หมดค่าต้นพันธุ์ไปเยอะครับ หลายหมื่นบาท จนวันนึงผมได้ โทรไปสอบถามกับรุ่นพี่ที่อยู่ที่นครนะครับ ถามเขาว่าพี่ครับ ทำไมทุเรียนผมไม่โตเลย เขาบอกมาสั้นๆว่า รดน้ำหนักๆไอ้น้อง ผมก็จัดการเลยครับ รดตั้งแต่แปดโมงเช้า ไปจนถึงบ่ายสาม นั่นแหละครับครั้งแรกที่ผมเข้าใจว่า อ๋อสภาพดินของเราเป็นแบบนี้ดินของผมแน่นครับแข็งแน่นมาก แล้วก็ ระบายน้ำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมทั้ง สภาพ อากาศนะครับที่เพชรบูรณ์ ก็ คล้ายๆกับภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือภาคกลางนะครับ คือร้อนแล้ง ผลจากการรดน้ำในครั้งนั้น ผลปรากฏว่าทุเรียนตอนนั้นสูง ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ เซน เขาแตกยอดออกมาดีมากครับ แตกยอดไม่หยุดเลยครับประมาณสองเดือน สองเดือนถึงสามเดือนเขาแตกยอดไม่หยุด ไม่หยุดจริงๆนะครับผมก็รดน้ำสม่ำเสมอแล้วก็ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอต้นนี้นะครับ ผมถึงเข้าใจสภาพ แวดล้อมของผมสภาพดินแล้วก็การให้น้ำที่เหมาะสม ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีสภาพแวดล้อมใกล้ๆเคียงกันกับผม ก็ลอง ลองลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ